2เหรียญนี้รวมกันราคา 1,100,000 บาท เหรียญแรกเป็นเหรียญ10บาท เหรียญที่2เป็นเหรียญ150บาทสมเด็จย่า สวัสดีครับทุกคนทุกท่าน มาพบกับผมคนเดิมในช่อง plp channel fc พบกับผมแบบนี้เป็นประจำทุกวันช่วงเวลาบ่ายๆกับเรื่องราวสาระ ความรู้เกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์เหรียญหมุนเวียน เหรียญที่ระลึก และอัปเดตราคาของเหรียญ บางคลิปวิดีโอก็จะมีการจัดอันดับของเหรียญ แต่สำหรับวันนี้ผมจะมาบอกราคาของเหรียญ2เหรียญที่มีราคารวมกัน 1,100,000 บาท จะเป็นเหรียญอะไรนั้นไปรับชมเลยครับ ผมจะมาแบ่งเนื้อหาเป็น2ช่วง ช่วงแรกผมจะมาบอกว่า เหรียญพศไหนที่มีราคาแพงทำไม2พศ ถึงขายได้ราคาหลักล้าน และพศอื่นทำไมถึงราคายังไม่แพง ส่วนช่วงที่2ผมจะมาบอกเหตุผลว่าทำไม2เหรียญนี้ ถึงมีราคาแพง เผื่อเพื่อนๆที่ดูคลิปจะได้รู้ว่าผมไม่ได้มาปั่นกระแส หรือไม่ได้ทำคลิปเพื่อหายอดวิว แต่ผมมีเหตุมีผลให้เพื่อนๆทราบด้วย ไปดู ทั้ง2เหรียญเลยนะครับ ว่าพศไหนถึงมีราคาแพง วิธีสังเกตความแพงให้พลิกไปดูด้านหลังของเหรียญ ด้านหลังของเหรียญถ้าเป็นเหรียญ10บาท ต้องเป็นเหรียญ10บาทปีพศ 2533 เท่านั้นต้องเป็นเหรียญแท้นะครับ ส่วนเหรียญสมเด็จย่าชนิดราคา150บาท จะต้องเป็นเหรียญที่ระบุปีพศ 2519 เท่านั้น 2เหรียญนี้เหรียญแรกมีการซื้อขายกันอยู่ที่1ล้านบาทสำหรับนักสะสมก็คือเหรียญ10บาทปีพศ 2533 ส่วนเหรียญ150บาทสมเด็จย่าที่มีการซื้อขายกันในปัจจุบันอยู่ที่ 100,000 บาท เหตุผลที่2เหรียญนี้และ2พศนี้มีราคาแพง มาดูเหรียญแรกกันก่อนนะครับ เหรียญแรกเป็นเหรียญ10บาทปีพศ 2533 มีจำนวนการผลิตเพียงแค่100เหรียญ และเหตุผลที่2ก็คือ100เหรียญทำแจกในงาน Mint Director Conference ในปีพศ 2533 ให้กับทูตที่ไปร่วมในงานนะครับ ทำให้เหรียญนี้หายากมากๆ มีการประมูลที่ไหนก็จบประมูลไปที่ราคาหลักล้านนะครับ ส่วนเหรียญที่2เหรียญ150บาทสมเด็จย่า สำหรับเหรียญนี้ มีการผลิตที่ใช้ในระบบหมุนเวียน 200,000 เหรียญจะเป็นปีพศ 2518 ส่วนเหรียญ 2519 เป็นเหรียญตัวอย่างที่ผลิตออกมาและไม่ได้ใช้ในระบบหมุนเวียน แต่มีการพบเจอเนื่องจากหลุดมาอยู่ในระบบหมุนเวียนเพียงไม่กี่เหรียญ และมีการพบเจอจริงๆน้อยมากๆ ทำให้เหรียญนี้มีการประมูลและจบประมูลไปที่ราคา 100,000 บาท และทั้งหมดก็เป็นข้อมูลของ2เหรียญที่มีราคาแพง ในการประมูลและมีการซื้อขายกันจริงๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วชอบผมก็ฝากกดไลค์กดติดตาม และถ้ามีคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขออวยพรให้เพื่อนๆโชคดีมีสุขภาพแข็งแรง มีเงินมีทองใช้ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ